เป็นไง เป็นไง หมดตัวไหมมึง ไอ้เหี้ย ไม่มีอะไรจะขายแล้วเนี่ย หมดแล้วเนี่ย รถก็ไปแล้ว อะไรอะไรที่มีราคากูก็ขายแดกหมดแล้ว วันดีคืนดีแม่งก็มายึดกูไปแดก เป็นไง เพราะใครล่ะ เพราะคุณนั่นแหละทักษิณ เพราะคุณคนเดียว ไม่ได้เพราะคุณคนเดียว เพราะน้องคุณด้วย เพราะทักษิณยิ่งลักษณ์ชินวัตร เป็นไง ข้าวของมีค่าในบ้านขายแดกไม่เหลือแล้ว บางอันก็ไม่ได้ขายเขายึดไปแดก สมกับเขาว่าจริงๆนะทักษิณยิ่งลักษณ์เนี่ย ไม่ได้เพราะใครละเพราะคุณนี่แหละ เพราะคุณออกไปตั้งหกเจ็ดปี ยิ่งลักษณ์ ทักษิณไปตั้งสิบกว่าปี เพราะคุณสองคนแท้ๆบ้านกูก็จะไม่มีจะอยู่อยู่แล้วเฮ้ย ติดธกสรถก็ไปแล้ว ทุกอย่างมีค่าของกูขายแดกไม่เหลือแล้ว เพราะคุณทักษิณ คุณยิ่งลักษณ์ สองคนแท้ๆกลับมาเหอะนะ กลับมาโกงนะ ยังไม่มีแดกอยู่แล้ว ตายกู